สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Ryu Gold Mastery นะครับ ในคลิปนี้นะครับตามชื่อคลิปเลย ในคลิปนี้ริวจะมาคุยกันในเรื่องของวิธีการใช้งานในตัวของเครื่องมือ TTS นะครับหรือว่า Trend Tunnel นั่นเอง สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้งานได้ดีมากๆในช่วงของตอนที่เป็นสภาวะเป็นเทรน และนี่คือผลลัพธ์ตอนที่ผมเทรดเป็นเทรนนะครับ บวกไป หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ไม้ที่เหลือเป็นไม้ scalping ทั้งหมด นะครับ จะสังเกตได้ว่าสามารถถือระยะยาวได้เลยนะครับสำหรับใครที่วันนี้เป็นสาย Trend Tunnel นะครับ แล้วก็เป็นอีกเครื่องมือตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้มากในตัวของคู่เงินบางตัวนะครับที่วิ่งเป็นเทรนดีๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับในตัวของทองคำได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน มาดูกันว่าในตัวของ Trend Tunnel นะครับเขามีวิธีการใช้งานยังไง แล้วก็เขาวิ่งยังไงให้เหมาะสมกับ Trend Tunnel นะครับ เหมาะมากนะครับ ใครที่เป็นสายซิ่งหรือสาย run trend นานๆเนี่ยสามารถเทรดได้หมดเลย ในตัวของเครื่องมือ TTS นะครับ จะเป็นเครื่องมือ ที่มีในตัวของสัญญาณเหมือนกันนะครับกับ จี เอส เอส เลย แล้วก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามา คือในตัวของสีแท่งเทียนครับ ในตัวของสีแท่งเทียนนะครับ สีแท่งเทียนเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะตลาดตอนนั้น ถ้าเป็นสีฟ้าครับ เท่ากับเป็นขาขึ้น ถ้าเป็นสีเหลืองเท่ากับไซด์เวย์ และถ้าเป็นสีแดง เท่ากับ เป็น ขาลงนั่นเองนะครับ มาดูกันครับว่าวิธีการใช้งานง่ายๆในตัวของเครื่องมือ Trend Tunnel เนี่ยมีวิธีการใช้งานยังไง นะครับ อันดับแรกครับมันจะมีในตัวของเส้นงูหลามอีกแล้ว <laughs> มีเส้นงูหลามอีกแล้วครับ แล้วก็เป็นเส้นที่เอาไว้บ่งบอกนะครับ ในที่นี้คือ หากกราฟอยู่เหนือในตัวของ งูหลามด้านล่างหรือ TTS นะครับ ให้พึงระลึกไว้ในใจว่าอันนั้นเป็นขาขึ้นนะ ถ้ากราฟอยู่ต่ำกว่า TTS นะครับ ก็พึงระลึกไว้ในใจว่าเป็นขาลง อันนี้เรียบง่ายเลย นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ภาพภาพนี้ ตอนนี้นะครับกราฟเนี่ยอยู่เหนือในตัวของงูหลามด้านล่าง และประเด็นที่น่าสนใจคือ กราฟเริ่มเป็นสีฟ้าแล้วนั่นเอง อันเนี้ยนะครับ เป็นหมายเหตุไว้นิดนึง กราฟเริ่มเป็นสีฟ้าเท่ากับเทรดฝั่งขึ้น ถ้าเป็นสีแดงเท่ากับเทรดฝั่งลง ถ้าเป็นสีเหลืองเท่ากับเทรด sideway ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมเองจะเลือกใช้ในตัวของ TTS ในการแยกแยะเทรนมากๆนะครับ จบปัญหาเลยนะครับสำหรับใครที่ดูเทรนไม่ออกเนี่ย TTS ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ลองฟังกันดูนะครับ อ่ะ งูหลามเนี่ยนะครับ เอาไว้บ่งบอกนะครับ สถานะเป็นเทรนได้เลย นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ณ ออเดอร์ ออเดอร์นี้ เออ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมลืมพูดไป ในตัวของเครื่องมือ TTS นะครับ จะมีการตั้งค่าประมาณนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จะมีในตัวของ Trend Tunnel Strategy Algo Prime เหมือนกันเลยนะครับ มี Signal Size มี Product Type มี Trade Style มี Team นะครับ แล้วก็มี Tunnel เนี่ยเพิ่มเข้ามา สาม อันเลยนะ นะครับ Swing Structure Swing Structure ก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยจะไว้ใช้ได้เลยสำหรับคนที่เป็นสาย เอส เอ็ม ซี นะ สายนับ CHoCH นับ BOS เนี่ยชอบมากนะครับ เอาไว้แยกแยะเทรนได้เลย เพิ่มเติมในตัวของโครงสร้างตลาดนะครับ อ่ะลองมาแกะกันดูนะครับ Signal Size เนี่ยคืออย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าปรับเป็นใหญ่เนี่ย Signal มันก็จะใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ลองดูดิ <laughs> มันก็ใหญ่มากซึ่งใหญ่เกินนะครับ ก็ปรับเป็นเล็กดีกว่า ทีนี้นะครับในตัวของ Product Type เนี่ย อันเนี้ยนะครับอยู่ที่ว่าเราเทรดอะไรนะครับ ถ้าเทรดทองเนี่ยก็ปรับเป็น Commodity นะครับ ถ้าเทรดในตัวของ Forex เนี่ยนะครับ ก็ปรับเป็นในตัวของ Forex นะฮะ ถ้าเทรดคริปโตนะครับ ก็ปรับเป็นในตัวของคริปโต ส่วนเทรดสไตล์นะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าอยากเป็นสไตล์ไหน ถ้าเป็นสไตล์ run trend ก็เทรดเป็นเทรนครับ ถ้าเทรด scalping ก็สไตล์ scalping ได้เลย แน่นอนว่าเราเทรดเป็นเทรนนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมจะยังไม่ลงลึกใน part ของ scalping นะครับ ผมจะลงใน part ของการเทรดเป็นเทรนเป็นหลักสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ในตัวของทีมนะครับ อันนี้สามารถปรับได้เลย ถ้าเป็นคลาสสิกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมลองเปิดให้ดูนะ เออ นี่คลาสสิกมันก็จะดูแบบมีออร่าขึ้นนะครับ มันจะดูงดงามมากขึ้น อ่ะ ถ้าชอบคลาสสิกก็ปรับคลาสสิกนะครับ แต่ผมจะทำให้มันเป็นพื้นฐานมากที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะ อ่ะ Tunnel ส่วน Tunnel เอ็กซ์ ทู เอ็กซ์ ทรี เนี่ย อันนี้ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ แต่ถ้ากดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นเส้นที่กว้างขึ้น แต่ผมแนะนำว่าตรงเนี้ยนะครับ จะไม่พูดในคลิปนี้นะ คลิปนี้จะเน้นในเรื่องของพื้นฐานการใช้งานในตัวของเครื่องมือนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจในตัวของ Trend Tunnel ครับ จะมี Swing Strategy จะมี Swing Structure เข้ามา ตรงเนี้ยผมชอบมากนะครับ ใครเนี่ยเป็นสายโครงสร้างตลาดเนี่ยชอบเลย เปิดเข้ามานะครับในตัวของ Show Swing Structure จะเห็นในตัวของนี่เลยนะครับ CHoCH BOS นั่นเอง เออเอาไว้ดูนะครับว่า เออ ตอนที่กราฟเป็นเทรนเนี่ยมันเกิด BOS เรื่อยๆไหม หรือตอนที่กราฟเริ่มกลับตัวแล้วมันเกิด CHoCH หรือเปล่า อย่างภาพนี้นะครับ จากปกตินะฮะกราฟเนี่ยเกิด BOS ปกติเนาะ และกราฟย่อมาแทนที่จะขึ้นใช่ไหม ลงมาเนี่ยนะครับ ปรับตัวนะครับ ทะลุแนวรับ แทนที่จะเป็นขาลงใช่ไหมฮะ กลับขึ้นไปเหมือนเดิม กลายเป็นว่าครับ บ่งบอกได้เลยว่าถ้าเกิด CHoCH ใหม่อีกรอบเนี่ย ก็พึงระลึกไว้ในใจว่าตรงเนี้ยจะเป็น BOS เรื่อยๆ เป็น BOS เรื่อยๆ เป็น BOS เรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานในตัวของ Trend Tunnel นะ ส่วนใหญ่แล้วเอามาไว้คัดกรองให้เกิดความเรียบง่ายในการแยกแยะเทรนมากขึ้นนะครับ โอเค ก็กดตกลงไปนะครับ กดตกลงไป ซึ่งเราจะไม่ได้ปรับอะไรมากนะ ทีนี้นะครับ ในตัวของเครื่องมือ TTS นะครับ เราเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ ในตัวของ swing swing structure นะครับ เอาไว้แยกแยะเทรนนะครับ ทีนี้นะครับ Trend Tunnel เนี่ยเทรดยังไง Trend Tunnel ครับ เทรดอย่างนี้ ถ้ากราฟเนี่ยครับ ลงมาแล้วบอลงมาแล้วลงมาหาบริเวณเส้น tunnel เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ให้พึงระลึกไว้ในใจว่าจะเป็นโอกาสที่จะ buy โอกาสที่จะ buy เรื่อยๆ เดี๋ยวลองมาดูภาพตัวอย่างกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะพา backtest สั้นๆกันด้วย จะได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับ อ่ะมาดูกันครับ พาเข้าออเดอร์กันด้วยนะ ตอนนี้นะครับ กราฟเนี่ยอยู่เหนือ TTS แล้วเกิดสัญญาณ long แบบนี้ พึงระลึกไว้ในใจครับ ง่ายมากๆเลย ถ้ากราฟเกิด CHoCH แล้ว แบบนี้แล้วเกิดสัญญาณย่อแล้วเกิดสัญญาณ long อันเนี้ยสามารถมอง B ได้ สามารถมอง B ได้ครับ แบบนี้ ทีนี้ครับ เอส แอล ที่คุณภาพ บอก trick นิดนึงนะ อาจจะไม่มีที่ไหนบอกนะครับ แต่ผมแอบบอก trick นิดนึง เอส แอล ที่มีคุณภาพเนี่ย จะไว้ด้านล่าง เออ จะไว้ด้านล่างนะฮะ และในใครในที่นี้ที่ชอบ run trend เป็นหมื่นจุดเลยนะครับ trig เลยนะครับ กราฟอยู่เหนือ TTS เมื่อไหร่ และเกิดสัญญาณ long เกิด CHoCH นะ วาง เอส แอล ไว้ใต้ tunnel ได้เลยครับ แบบนี้ วาง เอส แอล ไว้ใต้ tunnel ได้เลยครับ และก็ ที พี เนี่ย ดันทะลุทะลังขึ้นไปเลยนะ สัก ห้าพัน จุด หรือไม่ก็ หนึ่งหมื่น จุดไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ หนึ่งหมื่น จุดไปเลย แต่ผมแนะนำว่าสักนะครับ ห้าพัน จุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นระยะการวิ่งของทองคำตอนเป็นเทรนหนักๆแล้วนะครับ โดยเฉพาะใครที่เทรดช่วงของตอนที่น้องเนี่ยเป็นเทรนหนักๆในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ น้องเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ทำให้ Trend Tunnel เนี่ย feedback ดีมากนะครับสำหรับคนที่ได้ใช้งานในตัวของ TTS ไป อ่ะ นี่ฮะ การใช้งานในตัวของ TTS ครับ เข้าสัญญาณ long แล้วก็วาง เอส แอล ใต้ Tunnel ครับ ทีนี้ปล่อยไปเลยครับ run trend ได้เลยนะครับ run trend ได้เลย ดังภาพนี้ฮะ ทีนี้ครับ กราฟก็ to the moon นะครับ ขึ้นไปเลยนะ นะครับ to the moon ขึ้นไปเลย จะสังเกตว่าครับอาจจะมีการขึ้น แล้วก็มาเกิดสัญญาณลองใหม่ มีขึ้นแล้วก็เกิดสัญญาณลองใหม่นะครับ สิ่งนี้ไม่ต้องตกใจนะ สิ่งนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นเรื่องที่ธรรมชาติในการเทรดมาก เอาไว้นะครับ เติมไม้นั่นเอง สำหรับใครที่วันนี้ความเสี่ยงยังไม่เต็มนะครับ สามารถวางแผนพิจารณาเติมไม้ตามจุดสัญญาณต่างๆได้เลย อย่างชุดนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับ สัญญาณเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น มันสามารถที่จะเพิ่มการ scalping เข้าไปได้นะครับ เพิ่มการ scalping เข้าไปได้ แนะนำว่าการใช้งาน TTS นะครับ สัญญาณเนี่ยคุณจะอยู่เหนือนะครับ TTS โดยประมาณ หรืออยู่เหนืองูหลามโดยประมาณนะ อย่างชุดเนี้ยนะครับ มันอยู่ในเหลือง อยู่ในจุดของกราฟที่อยู่เหนือนะครับ งูหลามนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ผมจะลองปล่อยไปให้ถึงเป้านะครับ นี่จะสังเกตได้ว่านะครับ การถือในตัวของ TTS เนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ ในการถือทีละ ห้าพัน จุดได้ อ้าว แล้วทีนี้ล่ะ ถ้ามัน complete ในตัวของ ห้าพัน จุดแล้วนะครับ เราสามารถถือไปได้ต่อแค่ไหนล่ะ ก่อนที่จะกราฟจะไม่ลงอีกแล้ว กราฟจะไม่มีทางกลับตัวลงมาอีกแล้ว ต้องบอกว่านะครับ จุดสิ้นสุดของการใช้งานตัวของ TTS จริงๆ มีแค่นี้ครับเพื่อนๆ จุดสิ้นสุดของการใช้งาน TTS ผมอยากให้ดูว่าจุดสิ้นสุดของน้องเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ จุดสิ้นสุดของน้องครับ คือตรงที่กราฟเนี่ยเริ่มที่จะลงมาแล้วก็จะตัดกับ TTS แล้ว ผมจะให้ดูนะ มันคือช่วงไหนนะครับ มันคือช่วงประมาณนี้แหละ ผมรอดูได้เลย เห็นไหมครับว่า TTS ก็หล่อเลี้ยงกราฟขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเดิม หล่อเลี้ยงกราฟขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเดิม จะลงก็ไม่ลง นี่ฮะ สามารถครับถือออเดอร์ไปได้ จนกว่ากราฟจะบ่งบอกว่าฉันจะกลับตัว ด้วยการที่กราฟเนี่ยเริ่มตัดกับ TTS แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วเกิดสัญญาณ CHoCH จาก Swing Structure ที่ผมปรับเมื่อกี้นี้นะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างในตัวของการเทรดฝั่งขึ้น โดยที่กราฟเนี่ยเป็น Up Trend นะครับ โดยที่กราฟเป็น Up Trend ส่วนเราเข้าออเดอร์ครับ จากการแค่เพียงเข้าตามสัญญาณวาง เอส แอล ใต้ Trend Tunnel สามารถเก็บกำไรได้ถึงนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย จุดกันเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นภาพของขาขึ้นนะครับ ผมอยากยกตัวอย่างในตัวของภาพของขาลงด้วย ว่าภาพของขาลงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ลองไปดูในตัวของภาพขาลงกันดีกว่า นะครับ มาดูในจังหวะในตัวของขาลงกันดีกว่า เออว่าขาลงเนี่ยมีคาดหน้าคาดตายังไง ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเป็นสภาวะของการที่วันนี้ กราฟเนี่ยอยู่ต่ำในตัวของต่ำกว่า TTS ยังไม่เหนือนะนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกราฟเนี่ยเป็นสีแดงด้วย อันนี้ง่ายเลยว่าพึงระลึกไว้ในใจครับ ว่านี่คือขาลงดีๆนี่เอง เกิดสัญญาณ short ครับ สามารถเข้าตามสัญญาณ short ได้เลย ทีนี้ step เดิมครับ วาง เอส แอล เหนือเส้น TTS ได้เลยนะ วาง เอส แอล เหนือเส้น TTS ได้เลย หรือถ้ากรณีครับดู เอส แอล ว่ามันสั้นไป สามารถเพิ่มในตัวของ tick ธรรมดาได้ที่ผมเองชอบเสริม ก็คือนี่ วาง เอส แอล เหนือนะครับ แนวข้างๆ หรือเหนือสวิงได้ ที พี ครับ ลั่นมาไกลๆได้เลยนะครับ สัก ห้าพัน จุดเหมือนกัน สัก ห้าพัน จุดเหมือนกันนะครับ แต่แนะนำว่าสำหรับขาลงเนี่ยนะครับสำหรับขาลงเนี่ยไม่แนะนำให้ถือเยอะขนาดนั้นสำหรับ ห้าพัน จุดนะ อาจจะเอาแค่ สี่พัน จุดก็พอนะครับ เพราะบางทีเนี่ยช่วงเนี้ยทองคำมันเป็นขาขึ้นนะครับ มันอาจจะทุบไม่ไกล แต่ว่าทุบได้นะนะครับ อาจจะทุบไม่ไกลแต่ว่าทุบได้อ่าลองดูกันดูนะครับผมจะปล่อยให้น้องเนี่ยวิ่งไปเลย สังเกตว่านะครับกราฟอยู่ต่ำกว่า TTS เรื่อยๆ จนในที่สุดครับ กราฟลงมา ที พี สี่พัน จุดได้นั่นเอง เพียงแค่ตั้ง เอส แอล ให้เป็นแล้วก็ถือได้เรื่อยๆนะนะครับ ถือได้เรื่อยๆ ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ ถ้าเรารอให้เกิดว่ากราฟเนี่ยตัดกับงูหลามล่ะได้ไหม เราจะสามารถรันปล่อยให้กราฟลงไปได้เรื่อยๆนะครับอลองดูกันนะครับอ่าเกิดบอสเรื่อยๆนะ เกิดบอสเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ครับเราสามารถถือไปได้เลยนะ จนกว่าอะไรรู้ไหมครับ จนกว่ากราฟเนี่ยจะเริ่มตัดกับ TTS อ่ะกราฟเริ่มตัดกับ TTS แล้วครับ แล้วเริ่มเกิด CHoCH แล้วเริ่มเกิด CHoCH เนี่ยถ้าสารสัญญาณ sell เก็บ scalping ได้นะครับ และเริ่มเกิด CHoCH อันเนี้ยครับให้พึงระลึกไว้ในใจว่าน้องเนี่ยจะกลับตัวแล้วนะ จะกลับเทรนแล้วนะครับ ส่วนตัวผมแล้วที่ผมถือแบบนี้ ผมก็จะถือไปจนกว่าจะเกิดสัญญาณ CHoCH นี่แหละ แล้วเกิดการอยู่เหนือ TTS นะครับ ทีนี้แล้วก็ค่อยรอเทรดฝั่ง buy กัน อันนี้ก็จะเป็นความเรียบง่ายในตัวของการถือเครื่องมือ TTS ครับ แล้วก็มาดูกัน อย่างไม้นี้ก็เก็บ สี่พัน จุดเหมือนกันนะ จริงๆแล้วถ้าเจอ short แบบ big short นะครับ กราฟไม่ดีดขึ้นเลยแล้วทิ้งรัวๆเนี่ย อันนี้จะสวยงาม trick นี้จะสวยงามมากนะครับในการใช้งานในตัวของเครื่องมือ TTS เพราะมีบางคนนะครับที่ใช้ TTS นี่แหละในการ run trend ทีละหมื่นจุด สองหมื่นจุดนะครับ มีบางคนที่ run trend จากทองคำเนี่ยราคา สามพันหนึ่งร้อย มาจนถึง สามพันห้าร้อย ก็เยอะเหมือนกันนะครับ จากการมีเครื่องมือ TTS แค่ตัวเดียวทำกำไรไปแล้ว สี่หมื่น จุดนะครับ ภายในแค่ระยะเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง แต่เขาทนถือถือทนนะครับ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ หมายเหตุไว้นิดนึง ในตัวของการใช้งานเครื่องมือทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวไหนที่ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีตัวไหนที่ทำให้วันนี้ชนะตลาดได้ทุกรอบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ หมายเหตุไว้ว่าเครื่องมือตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มี win rate ของมัน และก็แนะนำว่าการเทรดวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ และความรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญก่อนเติมพอร์ตนะครับ อยากให้เงินทุนของทุกคนวันนี้ได้เดินทางในระยะยาวกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆชอบกันในตัวของการใช้งานในตัวของเครื่องมือ TTS นะครับ ตอนที่เป็นเทรนแบบนี้ถูกใจใครแน่นอนนะครับ ยังไงเนี่ยฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยว่า วันนี้เห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง หรือมีอะไรที่สอบถามเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ถามในคอมเมนต์หรือทักมาที่ at Ryu Mastery นะครับ กันมาได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครฟังแล้วชื่นชอบ เห็นว่า TTS เนี่ยประทับใจสำหรับเพื่อนๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ